กับไอศครีม ไผ่ทองไอศครีม นะครับน่ากินมากเลยนะครับนี่มี ไอศครีมเนี่ยทุกรสนะครับ รวมแล้วก็ใส่ถั่วใส่ช็อกโกแลต น่ากินมากเลยครับ สีสันแบบ สดใสยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มากินไอศครีมหลังจากที่เรารับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ ถ้วยนี้ราคา 20 บาทนะครับ เขาจะ ใส่รถนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ขับมาขายนะครับ ร้อนๆเราก็กินไอศครีมเย็นๆดับกระหายนะครับ20 บาทนะครับก็ให้เต็มถ้วยเลยครับ จนล้นถ้วยเลย เดี๋ยวเรากินรสช็อกโกแลต ครับ ครับหลังจากที่เรารับทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาไอศครีมเย็นๆดับกระหาย คลายร้อนได้นะครับหลังจากที่ เราออกไป ถูกแสงแดดนะครับก็อากาศร้อนๆเหงื่อออก เราได้กินไอศครีมเย็นๆหน่อย หลายๆรสนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบรสไหนนะครับ ผมว่ามันก็ช่วยดับกระหายได้ ไปได้ในระยะหนึ่งนะครับ มีหลายรสนะครับมีทั้ง วานิลา ช็อกโกแลตนะครับเสร็จแล้วสตรอเบอรี่ ครับท่านผู้ชมครับหมดถ้วยแล้วนะครับไอศครีมไผ่ทองนะครับ รสชาติเขา มีหลายรสชาตินะครับก็กิน ดับกระหายชื่นใจหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนๆก็รับประทานหาอะไรหวานๆเย็นๆกิน ก็ชื่นใจดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ